ครับกราบสวัสดีครับพี่ๆ เพื่อนเพื่อนทุกท่านพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add LINE มานะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก พี่ add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ เบอร์นี้เบอร์เดิมเลยนะจ๊ะผมมีพี่ พระบูชาเก้านิ้วสุโขทัยครับโคตรเก่าเลย เก้านิ้วสนิมหยกพี่เพิ่งได้มาใหม่วันเนี้ย เพิ่งได้มาใหม่เลยพี่สุโขทัยครับพี่โคตรเก่าเลย พระไม่ได้ผ่านมาการล้างเลยพี่นะนี่มันจุกุนะมันจุกุ นี่ครับพี่ อ่า กูแบบนี้พี่โลกก็มีนะพี่นะอากูที่ลงทออ่ะ พี่พบเจอกูเดียวกับพระนางพญาก็มีนะพิมพ์เดียวกันเลยเนื้อหาใกล้ๆกันครับพี่แต่แต่แต่จะแตกต่างแต่จะแตกต่างกันนิดเดียวพี่ตรงคางนิดเดียวเองพี่ ดูครับ นี่สุโขทัยครับ สวย จมูกโด่งครับขี้กุเดิมๆนั่นๆพี่ถูก็ไม่ออก นี่พี่โอ้โหดินพี่นี่ดินขี้กุเลยนะ เดิมๆนะครับสวยมากพี่เก้านิ้ว เอาสองพันบาท เก้านิ้วส่งสองพันบาทครับพี่จะส่ง ได้ทั้งปลายทางและโอนเงินสดนะ สวยครับ สวย กุเดิมๆเลยพี่สวยมาก ปลายทางพระบูชาบวกหนึ่งร้อยนะครับ ดูกันก่อนพี่วันเนี้ย นำมาหลายอย่างอยากขายเลยพี่มาวัดห้วยเขนครับ หลวงพ่อเงินไม่ควรพลาดเลยพี่นี่วัดห้วยเขนพิมพ์เอ สวยนะ ทำไมครับพี่ ไปดูเนื้อหาเลยครับ องค์นี้หนึ่งพันบาทพี่ โคตรเก่าเลยพิมพ์เอครับวัดห้วยเขน ราคานี้พี่ซื้อ เซียนใหญ่เขาขายกันเป็นหมื่นนะพี่ เจ็ดแปดหมื่นก็ซื้อเขาไม่ได้ พาบ้านๆเลยได้มาสวย พิมพ์เอพี่ วัดห้วยเขน หนึ่งพันบาท สมเด็จวัดระฆังพี่ ใครสายสมเด็จไม่ควรพลาดครับสวยครับสวย พระสมเด็จวัดระฆังครับ หลังปาด หกร้อยบาท หกร้อยบาทจ้ะพี่ ไล่กันไปแล้วทีละอย่างเลยพี่เนาะ สิงงาแกะหลวงพ่อเดิมครับพี่เป็นสิงสามขวัญเป็นงาแกะโคตรเก่าเลย เจ็ดร้อยบาทพี่เจ็ดร้อย งาแกะนะพี่นะ แกะมือหลวงพ่อเดิมด้วยราคานี้พี่เอาไปออกต่อก็มีกำไร เคียวงากะลาแกะไม่มีที่ไหนเขาขายหกเจ็ดร้อยนอกจากผมเนี่ยครับ เนี่ยเจ็ดร้อยพี่ ตัวนี้โคตรนี่ก็สวย นี่จะสิงโตนะ สิงโตเสือนี่แหละพี่พ่อเดิม อย่าไปดูดิ จับเงินด้วย สวยเก่า อันนี้เนี่ยพี่เนี่ยนี่สิงโตหรือเสือวะพี่ <laughs> เนี่ย เสือก็เหมือน สิงโตก็เหมือนมันอ้วนเนี่ย เนี่ยตัวใหญ่มากนะว่าอ้วนๆเลยพี่สวยแกะมือสวยเลี่ยมเงินเนี่ยจับกระเช้าเงิน องค์นี้หนึ่งพันบาทพี่หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทพี่ แค่นี้เงินนี่ก็ทำกันห้าหกร้อยแล้วมั้งเนี่ย สวย คือราคาเนี้ยพี่ไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้พี่ หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท สมเด็จแหวกม่าน แกะมือสวยๆเลยพี่หลวงพ่อกลวยครับนี่ไปดู หลวงพ่อกลวยชุดตินทโลครับงาแกะพระสมเด็จแหวกม่านงาแกะหลวงพ่อเดิมครับ เอ้ยหลวงพ่อกลวยไม่ผิด สวยมาก หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ะพี่ โอ้ยสวยจริงๆโอ้ยเสียงเริ่มมาแล้วดีใจมากเลยเสียงเริ่มไม่หายอ่าเสียงเริ่มไม่แหบแล้วพี่โอ้ยดีใจดีใจ มาครับ มีดงา ด้ามงาฝักงา แหนบเงินหลวงพ่อกลวย เขาก่อนเคยไลฟ์ไปทีละสามพันห้านะ ลูกค้ามาต่อสามพันไม่ขาย แต่วันนี้อยากจะขายสามพันบาท ด้ามงาฝักงาพี่มีดหลวงพ่อกลวยครับ สามพันบาทครับพี่ ด้ามอย่างยาวเลยพี่ <laughs> ด้ามอย่างยาวเลยงาทั้งดุน สามพันบาทครับ ซื้อฝากส่งประกวดได้โอ้โหนี่สวย หลักหมื่นหลักแสนไม่ขายขายกันเป็นแสนนะเนี่ย ขายสามพัน ขายไม่ได้ถือว่าโชว์จ้ะ ไม่รีบร้อนอย่างเงี้ยครับพี่งานะ พี่จ๋า พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้มาดำแล้ว เหรียญเงินปุถิมวรหารไล่เจริญ เหรียญนั่งอะไรเขาเรียกนั่งโต๊ะอะ เหรียญปีหนึ่งแปดจ้ะพี่เหรียญเงินครับ ไปดูโค้ด ยันนะสวยๆตอกลึกๆคมๆเป็นเหรียญเงินจ้ะพี่ มีดัมเบอร์ด้วย อุ้ย โทษทีครับ จากนี้เดียวไม่ได้ไฟจะดับเราไฟแรงร้อนแรงเหลือเกิน โค้ดอยู่ไหมพี่ตอกเจ็ดหนึ่งองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ด สวย เหรียญเงินหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ พี่ดูรอยตัดข้างๆพี่ดูรอยตัด พี่ดูด้านหลัง ปีหนึ่งแปด ไปดูเจาะห่วงมาดู ห่วงไม่ double ด้วยเห็นไหม เขาว่าเก๊ห่วงต้องเป็นซ้อนนะห่วงต้อง double นี้ไม่ double นะ ห่วงทะลุเจาะปุโปร่ง นี่ผมก็อาดูเอาครับ เคยเอามาไลฟ์สี่พันห้าพันหมื่นหนึ่งนะเนี่ยจำไม่ได้ว่า แต่ผมเอาขายวันนี้หนึ่งพันบาทเนื้อเงิน นี่เนื้อเงินพี่ พันบาทอยากขาย เงินสดนะหนึ่งพันบาทปลายทางบวกห้าสิบ มาครับพี่เนื้อเงินวันนี้ หลวงปู่ศรีเนื้อเงิน อายุยืน เดี๋ยวหลวงปู่ศรีครับถ้ำเขาบุญนาค เนื้อเงินครับพี่ นี่โค้ดภาษาจีนลึกๆคมๆเลยพี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหกปีเนี่ยพี่ โค้ดลึกๆเลย พี่ดู คนมีสองข้างนะ วันนี้ผมอยากขายพี่ โอ้โหพี่ ขายกี่หมื่นกี่แสนผมไม่รู้อะ ผมขายพันเดียววันนี้ หนึ่งพันบาทเนื้อเงิน ใครไปออกต่อเท่าไหร่ผมก็ไม่ว่า ผมพอใจขายเท่านี้ครับหนึ่งพันบาทเนื้อเงินครับ วันนี้อยากขายครับ เหรียญรอห้าครับพี่เป็นเนื้อเงินครับ เหรียญหลวงพ่อรอเหรียญเสด็จพ่อรอห้า หลังตาคุดแผ่นดิน เนื้อเงินครับ หนึ่งพันบาท เหรียญเสด็จพ่อรอห้าอีกหนึ่งเหรียญครับพี่เหรียญจุฬาลงกรณ์เนี่ยครับ เสด็จประพาสยุโรป เสด็จกลับอ่ะเสด็จกลับยุโรป หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ ดูรอยตัดโอ้โหสุดยอด หนึ่งพันบาทจ้ะพี่เหรียญเงินครับ เขาเล่นหากันแพงนะพวกนี้เหรียญเงินนะครับ ผมจะอยากขายขายเท่านี้ เหรียญเงินพี่ ช้างสามเสียนปากห่อ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่เหรียญเงินครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมพี่ สภาพใช้ดอกจันโค้งห่วงขาดเจาะห่วงห่วงเชื่อมในตัวตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เนี่ยมาแบบนี้โคตรเก่าเลยพี่กระไหลเงิน ขอบกระบอก พระแท้แต่ไม่สวยก็ดูเอานะ หรือจะชอบพระสวยแต่ไม่แท้ก็แล้วแต่ นี่ครับพี่เก่าสวย อันเนี้ย ไปดูครับ โบราณจริงๆเลยพี่ ไม่มีห่วงเลยพี่นะไม่มีห่วง ไม่เจาะห่วงแล้วเจาะเจาะรูหูแทนเลย นะครับ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ วันนี้อยากขาย มาอยากขายครับ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมห่วงเชื่อม ขอบกระบอก โอ้โหโคตรเก่าเลยพี่ห่วงจะขาดอยู่แล้วนะ ห่วงบางเชียบ คมนะดูตาแค่มองตาก็รู้ โหพี่เอ้ย ตาหลวงพ่อดิ หนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทวันนี้หนึ่งพันบาทจ้า ชอบโทร add LINE มาครับพี่ กุมารดุดลก เหลือตัวเดียวเนี่ยมาดุดลกเอาห้าร้อยพอ กุมารดุดลก ต่อบนรามสายใต้ ห้าร้อยเอาห้าร้อยจ้า พี่มีพระปิดตาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ มีอยู่สององค์พี่เคยเห็นไหมหาโคตรยากเลยนะ เขาเล่นกันแพงด้วยจ้ะพี่นี่ เป็นเนื้อดินนะพี่นะเนื้อดินผสมว่านนะพิมพ์จิ๋วๆ เก่า มีสองนี้องค์ที่หนึ่งพี่ หายากหายาก ราคาแบ่งปันให้ หายากพี่หายากจริงเขาไปดูใน Google ดูในตำราเลยพี่พระปิดตาเนื้อดินนี่นะเนื้อดินเนี่ยหลวงหลวงพ่อ พ่อเงินวัดบางคลาน เนี่ยเอาเจ็ดร้อยองค์ที่หนึ่งเนี่ยเจ็ดร้อยมีสององค์นะ เอาองค์เจ็ดร้อยจะขายองค์ละพันก็ เอาเจ็ดร้อยพี่ นี่องค์ที่สอง องค์ที่สอง องค์ละเจ็ดร้อยมีสององค์พี่หายาก หายากหายากจริงๆ เจ็ดร้อยครับปิดตาเพราะเงิน ไว้บางคารเนื้อดินเจ็ดร้อยพี่เข้าไปดูใน Google เลยเช็คข้อมูลเลยหาข้อมูลด่วนเลยพี่ วันนี้อยากขายเนี่ยของเก็บมานานแล้วเนี่ยพี่ พบเจอน้อย นี่อยากขายพี่ ผงสุพรรณพระผงสุพรรณ หน้าหนุ่มนะเนี่ยหน้าหนุ่ม แป๊บนึงนะ เอาหกร้อย หกร้อยจ้า พี่ มาเหรียญไปแต่งปู่ทวดปู่ทิม บล็อกนิยมด้วย รุ่นแรก ทวดทิมบล็อกสายฝนเต็มแล้วเลี่ยมเงินนะ วันนี้วันนี้พันเดียวพอเลี่ยมเงิน เม็ดอ่านี่เม็ดแตงพี่ดูดิ เส้นเต็มองค์พระเลยเลี่ยมเงินนะ ซื้อขายมาแพงกว่านี้อีกโอ้ อ่าอะไรที่เป็นเนื้อแบบ เงินอะไรอย่างเงี้ยปากกาซูมไม่ค่อยจะได้กล้องก็ ไม่ดู เห็นไหม สายฝนเต็มเลย หอหอเลยหูด้วยนอแตกด้วยเห็นไหม เลี่ยมเงินเนี่ยเม็ดแตงอ่ะพันเดียวเลี่ยมเงินพี่พันเดียววันเนี้ยอยากขาย พระกิ่งวัดบวรพี่ นี่พระกิ่งปาวเลศเนี่ยโหโคตรเก่าเลยพี่ นี่ เก่าปาวเลศ รุ่นแรกเลยนะเนี่ยฮะ เลี่ยมเงิน พระกิ่งปาวเลศรุ่นแรกพี่เลี่ยมเงินนะ นี่ก็เอาพันห้านะพี่พันห้า นี่โคตรเก่าเลย ไปขายต่อก็มีกำไรพี่มาพระหลักแสนหลักล้านเนี่ย นี่เก่าจริงโคตรเก่าเลยพี่ ไม่มีคำบรรยายเนี่ยเก่าจริงๆพระกิ่งปาวเลศ ก้นถ้วยด้วย แบบนี้ใครดูไม่เก่าก็เลิกเล่นพระเถอะ <laughs> โอ้ขายตังมาทนนะพี่โคตรเก่าเลยน้ำตาจะไหล พระหูยานพี่ หน้ายักษ์ เนื้อชิ้นเงิน กูวัดปืนกุเก่า สวยแชมเปี้ยนโลก ระเบิดแบบเนี้ย ใส่พระกูไม่ควรพลาดเลยนะเนี่ย เอาหนึ่งพันบาท มีสองพิมพ์นะ ไปดูหน้ายักษ์กับหน้ามงคล อันนี้อันที่หนึ่งนะในองค์ที่สององค์นี้ก็ประหลอดยังมีให้เห็น โหพี่ข้างระเบิดหมดเลยไหม พระสวย อยู่ในมือเซนใหญ่แม่งหลักแสนหลักล้านหนึ่งได้เป็นจ่าภาคีอะพี่ แต่อยู่ในมือเซียนต้นผมบอกหลายครั้งแล้วนะพี่นะว่าผมไม่ใช่เซียนนะผมเป็นเซียน ผมเป็นเซียนนะผมไม่ใช่เซียนนะพี่ นี่หลังลายผ้าด้วย เก่าสวยครับ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทโอ้ยสวยสวย สวยมากๆสวยมากๆ พระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่ง วัดสุทัศน์ สวย อันนี้โค้ดเต็มนะ โค้ดเต็ม ดูโค้ดนี่โค้ดเต็มพี่ โคตรสวยเลย โค้ดเต็มแล้วพิมพ์แต่งสวยมาก เอาพันเดียวองค์นี้พันเดียวไม่พูดเยอะเลยเพราะว่าอยากขาย พ่อแก้ว หลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันปลุกเสกหลวงพ่อแก้ว โบราณโคตรเก่าเลยพี่พี่ดูดิครับความเก่าของเหรียญนะ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันปลุกเสก แล้วหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ หนึ่งพันบาทจ้ะพี่ พี่ท้าวเวสสุวรรณนะพี่น่าใช้นะ เนื้อผงยาจินดามาดีนะพี่ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วปลุกเสกนะสร้าง เก่าแท้ดูง่าย ผงยานะพี่หายากนะ ท้าวเวสสุวรรณนี่ขึ้นคอได้เลยพี่สวย สวย สวยจริงๆพี่องค์นี้หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาททำไมลูกค้าถามว่าทำไมมีพันเยอะจัง โอ้พี่พี่ก็ดูพระสิพระมันสวยจริงอะทุนแพงเอามาขายต่ำกว่าทุนด้วยพี่ถึงขายพันหนึ่งเนี่ย เอามาหลวงพ่อเงินอีกสักองค์ดีกว่า นี่พิมพ์นิยมพี่ อันเนี้ยแก่ทองเลยพี่ พี่ดูดิ เพราะเงินนะพิมพ์นิยมพี่ดูคมลึก ด้านหน้านี่สุกปังเลยทองพี่ดูด้านหลังพี่ดูข้างก่อน พี่ดูข้างแล้วไปดูด้านหลัง โอ้โหแล้วความเก่าแตกต่างกันเลยไหมล่ะ เราเจ้าของเดิมเขาพิงแบบ พิงไว้เอาไว้ในถาดอะในถาดอะพี่ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเนี้ยเก่า โคตรเก่าเลยคมลุกเลยเคยได้มาเขาก่อนองค์หนึ่งมีพี่ท่านหนึ่งซื้อไปแล้ว เนี่ยหนึ่งพันบาทพี่สวย ไม่มีแล้วนะเนี่ยฮะหนึ่งพันบาทช่อใหญ่ลึกดีไหม ลึกคมเก่า สุกทองสุกปังเลยพี่ ทองสุกปังเลย โลหะเขาจะผสมแล้วจะไม่ลงตัวสมัยก่อนอะ ทองจะเข้ากับอะไรก็ยาก โหสุกปังเลยพี่เอาหนึ่งพันบาท หนึ่งพันบาทจ้า หนึ่งพันบาทจ้า อี พี นี้ต้องกราบสวัสดีนะครับพบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะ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 ชอบอะไรก็โทรมานะรออยู่นะจ๊ะ